สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ชมรมธุรกิจศิษย์เก่าช่างกลขสทบครับ สัญจรนะฮะมาที่ตลาดโอโซนวันครับผมมา หาอะไรกินและมาอุดหนุนนะครับ ธุรกิจของชมรมนะครับ ของพี่โอนะครับ พี่โอเนี่ยเปิดร้านนะครับ ขายเป็นเมนูฟิวชั่นนะทั้งสปาเกตตี้นะครับ ผัด ทะเลซีดก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่มีผัดกระเฉดหลายเมนูเลยครับอยู่ที่นี่ครับแล้วตลาดเนี้ยมีของกินมากมายนะครับ ของร้านพี่โอเนี่ยก็เดินตามตามวิดีโอนี้ได้เลยนะฮะ จากจากชิงช้าสวรรค์ที่ผมถ่ายเมื่อกี้นะครับ ก็เดินมาครับด้านซ้ายจะเป็นร้านส้มตำนะครับ แล้วก็ เลี้ยวขวาเลยครับ ตอนนี้พี่โอก็ช่วยเป็นเหรัญญิกให้ชมรมด้วย วุ่นวายเลย พี่โอจบรุ่นอะไรนะครับ
รุ่นยี่สิบหกครับ
ยี่สิบหกพี่โอเปิดที่นี่นานยังครับพี่
ปีกว่าแล้วครับ
เจ็ดปีกว่า โอ้โห
เข้าปีที่แปด
เขาปีที่แปด เปิดมาโหนานนะพี่